สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะขอทุกคนไปรีวิวบ้านคนจนอีกแล้วจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านคนจนของเราทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินใส่ ID ก่อนนะคะ เราก็กดตรงนี้นะจ๊ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดกันจ้า โอเค กดเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะ โอเค เต็มแล้วเราก็กดออกได้เลยจ้า โอเค ถ้าใครมี ID สวยๆ ก็อยากให้แอดมินรีวิวให้ทุกคนก็ใส่ ID ใต้คลิปแอดมินได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะไปรีวิวให้จ้า งั้นแอดมินขออนุญาตบินไปตามที่เช่นเคยอีกแล้ว ว่าเราก็ต้องบินไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคน เราก็ต้องแบบขึ้นให้สูงๆก่อน เราต้องขึ้นอีกนิดนึงนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยจ้า ไปแล้วค่ะทุกคน ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอเค ไปอีกจ้า โอ้โห เราก็บินแบบบินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอเค ไปเลยจ้า ว้าว รู้สึกว่ามันก็อยู่ไกลนี่นา ทุกคนก็สามารถใส่ ID ให้ทุกคนอ่ะขอโทษค่ะ ถ้าใครแบบมี ID บ้านสวยๆอยากให้แอดมินรีวิวให้ก็สามารถลงใต้คลิปของแอดมินได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะไปรีวิวให้นะคะทุกคนเนาะ ว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไง เป็นบ้านสีเหลืองนะคะทุกคน โอ้บ้านน่ารักมากๆเลย โอ้สวยงามที่สุดเลย น่าจะเป็นบ้านคนจนหรือว่าบ้านคนกลางอะไรของเรานี่แหละ โอเคเดี๋ยวแอดมินลงก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้แอดมินถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านของเรานะคะทุกคน หน้าบ้านของเราก็มีดอกไม้สวยมากๆเลย เป็นดอกไม้อะไรไม่รู้เขาเรียกว่าดอกไม้มงคลหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดรถของเรานะคะ แต่แอดมินไม่มีรถเลย โอ้โห น่ารักมากๆเลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวแอดมินขอพาทุกคนไปรีวิวข้างในบ้านกันดีกว่า ว้าว ตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็เจอโต๊ะรับแขกของเรานะคะ ทุกคนก็สามารถนั่งพักได้ค่ะ ส่วนโต๊ะรับแขกของเราก็มีทีวีให้ดูด้วยนะจ๊ะทุกคนจะได้แบบไม่เหงานะคะ คุยกันไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะจ๊ะ ส่วนข้างในก็มีปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆเหมือนกัน ตรงนี้ทำไมสวยมากเลย สามารถยืนถ่ายรูปได้สวยๆได้นะคะ โอเคเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนไปดูที่อื่นกันดีกว่า ดูฝั่งนี้ดีกว่านะ ว้าว ฝั่งนี้ก็สวยงามที่สุดเลยจ้ะทุกคน เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตรงนี้ก็สามารถนั่งแบบยืนถ่ายรูปได้จ้า เดี๋ยวแอดมินขอดูห้องนี้กันว่าเป็นห้องอะไรเอ่ย ว้าวทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำของเรา ทุกคนก็สามารถอาบน้ำได้ โอ้โห น่ารักมากเลย ส่วนในห้องน้ำของเราก็ดูสวยเหมือนกันนะคะ สามารถนั่งแบบระบายทุกข์ได้จ้า โอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะไปแบบพาทุกคนไปรีวิวที่อื่นต่อนะจ๊ะ ว้าว ห้องนี้ก็สวยงามที่สุดเลยดูสิทุกคน เป็นสีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าสีอะไรมันก็เรียกไม่ถูกสีเขียวหรือเปล่า โอเคทุกคนส่วนในห้องของเราก็มีแบบชั้นเก็บวางหนังสือด้วยนะคะ น่ารักมาก ห้องนี้นอน2คนได้นะคะทุกคน แล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยจ้า ที่สำคัญก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ส่วนในห้องของเราก็ดูน่ารักสดใสจริงๆจ้า โอเคทุกคน ห้องน้ำของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกจะได้ไปแบบไปรีวิวห้องอื่นต่อจ้า งั้นก็ตามแอดมินมาเลยค่ะ อุ้ยแอดมินขอรีวิวห้องนี้ก่อนว้าว ห้องนี้สวยงามที่สุดเลยจ้าทุกคนเห็นไหมดูสิในห้องของเราก็มีที่นอนแล้วก็มีดอกไม้โต๊ะทำงานด้วย โอ้โห สวยที่สุดเลยเดี๋ยวแอดมินขอนั่งนิดนึงก่อนว้าว น่ารักมากๆเลยดูสิทุกคน โอ้โห สวยสุดๆเลยอาจารย์ทุกคนแอดมินเห็นแล้วชอบมากๆเลยโต๊ะทำงานของเราแล้วก็สีห้องก็สดใสมากๆเลยดูสิ มีโต๊ะนั่งทำงานแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีห้องนอนนะคะ โอ้น่ารักมากๆเลย โอเค พอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ ออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่ออีกแล้วนะคะทุกคน โอเค ห้องนี้ก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ ตามที่ทุกคนเห็นนี่แหละ โอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อค่ะ โอเค ว้าวทุกคนนี่ไงห้องครัวของเราแอดมินก็เข้ามาแล้วนะจ๊ะก็เจอห้องครัวด้วย ห้องครัวของเราก็สามารถทำกับข้าวได้ ดูสิมีโต๊ะนั่งทานข้าว มีไก่ มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยถ้าทุกคนไม่พอใจทุกคนก็สามารถมาทำกินเองได้นะคะ มีตู้เก็บของแล้วก็มีตู้เย็นตัวอะไรด้วย น่ารักมากๆเลยจ้า โอ้โห ส่วนห้องกินข้าวของเราก็มีชั้นวางของแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ สดใสจริงๆจ้า โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ชั้นวางหนังสือของเรานะคะ โอเคทุกคนห้องของเราก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกเราจะได้แบบไปรีวิวข้างนอกต่อจ้าโอ้ยแอดมินกลับมาห้องเดิมอีกแล้วค่ะโอเคขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะโอเคนี่ไงทางออกโอเค ตอนนี้น่าจะเป็นโต๊ะรับแขกของเราสวยเหมือนกันจ้าน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากโอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกก่อนนะคะเราจะได้แบบไปรีวิวรอบๆบ้านก่อนว่าว่ารอบๆบ้านของเรามีอะไรบ้างว้าวรอบๆบ้านของเราก็มีต้นไม้โอ้โหสดใสจริงๆเลยบ้านหลังนี้แบบอากาศดีที่สุดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกโอเคตอนนี้แอดมินก็ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะทุกคนหลังบ้านของเราก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะก็มีประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า